สวัสดีครับนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการตรวจเช็คนะครับ เบื้องต้นนะครับสำหรับการตรวจเช็คมอเตอร์ปั๊มติ๊กนะครับของรถ D-Max นะครับแต่เราสามารถใช้วิธีนี้ในการตรวจเช็คมอเตอร์ของรถยนต์ในหลาย ๆ รุ่นได้นะครับ ทั้งรถยนต์และมอเตอร์ไซค์นะครับ ก็จะใช้วิธีประมาณคล้าย ๆ กันก็คือการป้อนไฟเข้าไปนะครับ เพื่อทดสอบมอเตอร์นะครับ เพราะว่ามอเตอร์มีอายุการใช้งานนะครับ อย่างเช่นรถคันนี้นะครับเป็นชุดมอเตอร์ปั๊มติ๊กแล้วก็ลูกลอยของ Isuzu D-Max นะครับ มันจะมารวมกันหมดเลยอันนี้คือของแท้นะครับ แกะออกมาจากตัวรถนะครับ เพราะว่าของผมมีมอเตอร์คือมันเสื่อมสภาพเลยมาทำคลิปให้ดูนะครับ ก็คือเสื่อมสภาพคือเดี๋ยวก็หมุนเดี๋ยวก็ไม่หมุนนะครับ ตอนนี้มันไม่หมุนนะครับ ก็เลยมา test ให้ดูนะว่ามันไม่หมุนมันเกิดอาการยังไง ก็คือมันเงียบสนิทนะครับ วิธีก็คือหาตัว test ก็คือเอาสายไฟเนี่ยหรือว่าเครื่องป้อนไฟเนี่ย12 โวลต์ป้อนเข้าไปเลยนะครับนี่ครับป้อนเข้าไปเลยคีบเข้าไปใน ตัวนี้นะครับ นี่ครับตัวเนี้ย นี่ครับมันจะมีแจ็คอยู่แค่ดึงแจ็คออกเฉยๆด้านในจะมีขั้วบวกลบจ้ำเข้าไปนะครับ ตอนนี้เงียบนะครับลองกลับด้านดูนะครับ กลับด้านดู ถ้าอีกด้านหนึ่งก็ยังเงียบก็คือแสดงว่ามอเตอร์มันเสียไปแล้วนะครับ นี่ครับถ้ามอเตอร์มันดีมันต้องมีการตอบสนองเวลาเราป้อนไฟนะครับ เห็นไหมครับ เงียบเลยนะครับ ไม่มีอาการหมุนไม่มีอะไรสักอย่างเลยมอเตอร์เสียไปละนะครับ ก็ประมาณนี้ง่ายๆนะครับ ตัวนี้ง่าย ๆ อันนี้ใช้ได้ในหลาย ๆ รุ่นนะครับ ทั้งรถ D-Max และรถรุ่นต่างๆ ที่ใช้มอเตอร์ปั๊มติ๊กนะครับ ใช้วิธีตรวจเช็คนี้ได้หมดนะครับ เห็นไหมครับมันจะมีขั้วอยู่ แต่แต่ละรุ่นก็จะมีแจ็คแตกต่างกันไปนะครับ นะครับโอเคนะครับ เสียบกลับที่เดิมนะครับ นะครับ กึ๊บ นี่ก็ประมาณนี้นะครับ การถอดอย่าลืมนะครับ มีล็อกอยู่เห็นไหมครับสองด้านแล้วก็ดึงขึ้นตรงๆนะครับ พยายามอย่างง้างแรงเดี๋ยวมันจะหักนะครับ แค่นี้ก็หลุดแล้วนะครับ ไม่ยากนะครับ ผมแกะให้ดูใหม่ก็ได้นะครับ นี่เลยนะครับ ซูมนิดนึงนี่เลยนะครับ ง้างสองข้างนะครับง้างสองข้าง ดึงขึ้นตรงๆนะครับ จะมีล็อกของเขาอยู่ ใส่กลับด้านยังไงก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่า ล็อกของเขาเป็นแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ ผมซูมก่อน ซูมปุ๊บ เห็นไหมครับ เขามีครีบของเขาอยู่นะครับ ใส่กลับรับรองกลับไม่ได้แน่นอนนะครับพอมีครีบอยู่ ถ้าเรากลับคือเขาจะทำมาให้มันเสียบได้ทางเดียวนะครับ คือไม่สามารถกลับได้นะครับ ไม่สามารถกลับได้ อ่ะใส่เข้าไปนะครับ ปึ๊บ เรียบร้อยนะครับ ใส่กลับที่เดิมเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้มาสอนวิธีการตรวจเช็คมอเตอร์ปั๊มติ๊กนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ